ยินดีปรีดาที่จะให้คุณเล่าให้ผมฟังเป็นอย่างมากว่าผมจะดูภาพ ผมชอบมากเมืองนครสวรรค์เป็นเมืองที่สวยงามทั้งคนและก็เมือง
ครับผม นะฮะก็เป็นเมืองหนึ่งที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอาศัยอยู่เยอะนะฮะ
ครับ
ก็จังหวัดนครสวรรค์ครับเขาเปิดงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพปีที่106นะครับ ปากน้ำโพย้อนยุคสืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดครับ พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่เมืองปากน้ำโพนะฮะทางด้านของนายชัยยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพที่บริเวณหาดทรายต้นแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ครับโดยในพิธีเปิดงานเนี่ยนะฮะก็ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่มีมาอย่างยาวนานอันเกิดจากความศรัทธาและก็ความสามัคคีของชาวปากน้ำโพฮะ
พิธีเปิด
มีการแสดงที่ยิ่งใหญ่ด้วย
สวยงามมากคุณเจตสวยงามคือเสียดายในปีนี้เราเองเราก็ไม่ได้ไปทำหน้าที่ตรงนี้ทางด้านขอบคุณทางด้านสปชสนครสวรรค์นะครับที่ส่งภาพมาให้การแสดงบนเวทีก็เป็นเวทีชายหาดนะครับมีการแสดงสิงโต5สายพันธุ์มีปักน้ำโพโงซกนะครับแล้วก็เองกอองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมการแสดงมังกรทอง
นี่ฮะ
แต่การแสดงมังกรทองนี่คือไฮไลท์ของทุกๆปีเลยนะ
ครับผม
คุณชนิดาก็ส่งภาพมาเหมือนกันนอกจากนี้ยังมีการแสดงแสงสีเสียงใช้เทคนิคฉายภาพบนจอหรือการแสดงแสงสีเสียงนะครับปิดท้ายด้วยการจุดพลุอันสวยงามตระการตาเลยทีเดียวคุณชนิดาก็เห็นดูในหน้าเพจคุณชนิดาก็บอกว่าโอ้โหตุ่มต่ำหน้าดูสวยงาม
โอ้โหเนี่ยฮะ นะฮะนี่อังกอร์เองกอร์นะฮะสวยงามแล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ลูกหลานของชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่เนี่ยเขาก็เรียนรู้สืบสานกันมาอย่างต่อเนื่องด้วย
เองกอ ใช่ฮะ ไฮไลท์มีอะไรบ้างคุณเจต
นะฮะจุดไฮไลท์สำคัญของงานตรุษจีนปากน้ำโพเนี่ยอยู่ที่บริเวณซอยศรีไกรลาศนะฮะ backdrop ด้านหลังของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับสวยเชียว
ซึ่งทางคณะกรรมการเขาตกแต่งให้เป็นบรรยากาศกลิ่นอายของเมืองจีนยุคโบราณในอดีตนะฮะ
ครับ
ก็จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ปากน้ำโพย้อนยุคสืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพงานเนี่ยจัดขึ้นตั้งแต่ 25 มกราคม
อ๋อ
ยาวไปจนถึง 5 กุมภาพันธ์เลยครับ
ครับ
ซึ่งไฮไลท์การแสดงสำหรับใครที่ชมข่าวอยู่แล้วก็อยากจะไปรับชมนะฮะ
ครับ
ซิลซาเนี่ยนะฮะวันที่ 3 กุมภาพันธ์จะมีการแสดงขบวนแห่กลางคืนที่เวทีใหญ่หาดทรายต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อ๋อตรงแถวภาสาร แล้วมีอะไรซิลซี
บริเวณนั้น ครับซิล4ก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะฮะจะมีขบวนแห่เจ้าอันศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นพิธีแห่กลางวัน มีทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ
ครับ แต่ที่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมในงานเองก็จะมีเที่ยวชิมช็อปชมขบวนแห่การแสดงต่างๆอุปรากรจีนโอ้ผมพูดคำนี้ยากจริงเลยอุปรากรจีนนะฮะและการแสดงวัฒนธรรมไทยจีน
ครับ ครับผม เนี่ยฮะอย่างที่เห็น
12 วัน12คืน
โอ้โหสวยงามนะฮะแล้วก็ถือว่าถ้าในโซนภาคเหนือเนี่ยผมว่านครสวรรค์เนี่ยคือมีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะ
เชื้อสายจีน ผมให้ number one เพราะว่าเคยไปทำงานกับคุณเจตหรือว่าแม้กระทั่งไปทำงานเองไปราชการเนี่ยลงพื้นที่นครสวรรค์มาตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่นะ
ครับ
แต่ละเมืองเนี่ยเขามีน้ำใจกันแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ก่อร่างสร้างตัว
ครับ
มาจากเชื้อสายจีนลูกหลานเอ่ยไม่ว่าจะเป็นคน ไทยเชื้อสายจีนแบบวัยรุ่นหรือว่าคนจะหน้าตาดีมาก
ครับ นี่แล้วเขาก็ร่วมมือกันนะเป็นภาคประชาชนนะชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาร่วมกันระดมจัดกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วก็องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นสาวบริสุทธิ์แล้วลูกบ้านไหนเนี่ยได้ถูกคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยนะฮะถือว่าสุดยอดละ
อ่า ใช่ครับแต่เขาเรียกถ้าเกิดทางสายแล้วก็คือเหมือนเป็นมงคลแก่ตระกูล
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออเนี่ยน่าสนใจตรงนี้แหละครับ
เป็นสิริมงคล